ปิ้ง
พอยัง
นี่ <laughs> ไส้อั่วเด้อ
เอ้า ไส้อั่วนี่มันบ่แม่นไส้กรอกติหมู่
ไส้อั่วก็
ไส้กรอก
ก็ไส้กรอก
ไส้กรอกคนเหนือ
ของคนเหนือป่ะ
เป็น
นี่เอามาห่อ
เขาเลยเอิ้นไส้
ใบตอง
บ้านเฮาเอิ้นไส้กรอก
คือกันนั่นล่ะ
เดี๋ยวสิเอามา
ลูกฉันใส่โดดใส่
ค้างไฟ อร่อยเลย นี่ อันนี้ขางอีหยัง ขางหมึกอยู่บ่
ขางปลาหมึกจ้า
เอ้ย ยำได้บ่ โอ้ย <laughs> นี่
แล้วแต่ตัวเจ้าของกินนะ
ยำปลาหมึกก็น่า
วิ่ง เนี่ย ขางจังสีเลยค่ะ
อันนี้ นี่ เจ้ากินได้แค่สองอัน นอกนั้นของอีพ่อ
แป้ง
ผู้ใดซื้อมา
อื้อหื
เออ เอามาให้กับอันนั้นโลด
นี่ เอาหยังมาฝาก
ปีใหม่บ่ได้มา
เออ
มาหลังปีใหม่
เออ
เอามาให้ เดี๋ยวสิหิ้วให้
เออ
ลูกสาว
รับมอบกระเช้าว่ะ
เดี๋ยวหิ้ว
คือวุ่นวายแท้ในครัวเนี่ย รอสุกครับ รอสุกครับ กรุงเทพเขาเอาอะไรมาฝากจ๊ะ
บ่แม่นบักม่วงป่า
เอาอีหยัง
แม่นบ่นาง
มะม่วงเบาป่ะ
บักม่วงป่า
เนี่ย ม่วงเบา นี่พริก
ว่านบักม่วงป่า
อันนี้อันอีหยัง
มันบ่แม่นบักกอกน้ำเด้ บักม่วงป่าหมก
มะม่วงเบา
เบา
ม่วงเบาจังได๋หมก
เออ
มะม่วงเบา
ฮะ
มันเปรี้ยว
ตัวเองเข้าใจว่าป่าก็ป่า
ๆ นี่ อันนี้อีหยัง
อันนี้หมากผักไส้อีหยังหำ
มะระขี้นก
อะไรขี้นก
อันนี้บัก
ครับ
เอาบักเขือได้ชุดหนึ่ง
ปาด
หอม
หอม
มันจะมันๆ
นั่น น่ากิน หอมอีหลี เป็นตาแซ่บ จะเสิร์ฟครับผม <laughs> น่ากิน น่ากิน อร่อยนำค่ะ จิ้มไปแล้วเมื่อกี้ ยำๆ อยู่ <laughs> เมือบ้าน กลับมาบ้าน หอบมา <laughs> ปาด ปาด ของมัก
ได้ ของมัก เพราะว่าฉันเป็นพี่
ของมัก
เธอไหว้ได้
ของมักเลยว่ะ โอ้ย หวงเลย เอาไปเก็บเลย
โอ้มุก
กินข้าวมีหยังบ้างครับ
หน่อยนึง
มีปลาแดก ไส้อั่ว ปลาหมึก
อันนี้อ้าว เตรียมไว้ใช้
ผัด
ขนมแบ่งกันมาเพราะว่า
หมูสามชั้น
มันอันนั้น มันอัน
กำลังแซ่บเลยนี่
เอาไว้บ่ได้ไว้คุณ
ปาด ปลาแตงเอ้ย
เดี๋ยวหั่นไปให้ลูก
นี่ลูก
หั่นไปแล้วนะแบ่ง